ขอแนะนำ The Base pattaya คอนโดมิเนียม วิวสวยไหมครับ The Base pattaya วันนี้เรามาเที่ยวกันที่พัทยา มาดูกันว่าห้องพักราคาตอนนี้ลดราคานะครับ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เป็นไงครับ วิวดาดฟ้า มีสระว่ายน้ำ วิวสวยมาก ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลิฟต์ ตอนนี้เราอยู่ เรากำลังขึ้นไปที่ชั้น สามสิบ ได้ห้องพักที่ชั้น สามสิบ นะฮะ เราจองจาก Booking ใน Google นี่ฮะ เป็นวิวของสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าของ The Base pattaya นี่ครับเป็นวิวกลางคืนของสระว่ายน้ำดาดฟ้า The Base pattaya นะฮะ ชั้นที่ สามสิบเอ็ด ของคอนโดมิเนียมนี้นะครับ สวยงามมาก ถ่ายรูปสวยๆ นี่คือทางเข้านะฮะ เดินเข้า ข้างหน้าก็มี เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ซื้อของกินได้ทางเข้าเขาเขาก็ทำได้สวยงามนะฮะ ห้องพักเราอยู่ชั้นบนนู้นเลยนะครับ ชั้น สามสิบ เป็นตึก A กับตึก B นี่ครับบรรยากาศของทางขึ้นนะฮะ ตึกสูงมากๆ ขึ้นลิฟต์ สนุกสนานอันนี้คือล็อบบี้ด้านใน เดี๋ยวไปเดินขึ้นลิฟต์กันนะฮะ ลิฟต์มีสามตัว ไปแล้ว เปิดวาร์ปชั้นสามสิบ เออเวียนหัว ปิ้ง ทางเดินครับ ไปสู่ห้อง อ่า ข้างนี้ก็คือข้างในของห้องนะครับ เนี่ยฮะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท มีสองห้องนอน มีแอร์ทุกห้องนะฮะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครบ ครบถ้วน วิวสวยมากนะฮะ เห็นเมืองพัทยานะครับ ทางด้านซ้ายเราก็จะเป็นโรงแรมฮิลตัน ซึ่งเป็นชายหาดนะฮะ อยู่ติด อยู่ใกล้ชายหาดเลยครับที่เราพัก ห่างประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะฮะ เดินเล่นไปชายหาดได้ และมีร้านค้าโดยรอบ สูงมากเลย เห็นแล้วเสียว แต่สวยครับ นี่ มาดูข้างในแต่ละห้องนะฮะ มีห้องน้ำด้วยนะครับ สองห้องน้ำ สองห้องนอนฮะ นี่ห้องน้ำด้านนอกนะฮะ สะอาดครับผม และนี่คือห้อง ห้องนอนนะฮะ ห้องที่หนึ่ง มีตู้เสื้อผ้า มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับ ทีวี มีแอร์ในตัว และห้องนอนห้องที่สอง เช่นกันครับ ห้องนี้จะกว้างดีครับ มีวิว มีห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้าสวยๆ มีทั้งตู้ธรรมดาและก็ตู้กระจก ว้าว ต้องขนของมาแค่ไหนถึงจะเต็ม นี่ฮะห้องน้ำก็โอเคเลยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องเลย ในราคาเพียงเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท บาท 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 อ้อ เข้ากับพื้นที่มาก เข้ากับเสียงเพลง ฮิปฮอปกินส้มตำ ซกเล็ก เอ้ย ก้อยขม <laughs> บ๊ายบาย